ผมพามาดูงานติดตั้งถังนะครับ พอเราติดตั้งอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นงานแก้ไขปัญหาน้ำเสียที่โรงงานแช่แข็งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพอเราติดตั้งเสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะเรามีบริการอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปนะครับทีมช่างเราจะต้องเข้ามา run ระบบนะครับ บริการของเราก็คือไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาเติมเชื้อจุลินทรีย์เข้ามาเก็บผลน้ำนะครับตรวจฆ่าเชื้อนะครับจะมีการเช็คปั๊มนะครับว่าปั๊มทำงานปกติหรือเปล่านะครับซึ่งเวลาเราเข้ามาตรวจเนี่ยเราจะเข้ามาตรวจทุก ๆ 3 เดือนนะครับก็จะมีการเก็บค่าน้ำไปตรวจที่ห้องแลบด้วย เพื่อที่จะเช็คว่าน้ำที่เราติดตั้งหรือที่เราออกแบบเนี่ยมันผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นบริการของเราที่ทาง M-TECH มีนะครับซึ่งที่นี่ไซต์เนี่ยนะครับเราจะดูแลกันยาวๆไปถึง 2 ปีเลยทีเดียวนะครับเราดูแลผลน้ำให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการการันตีได้ว่าทาง M-TECH เรามีบริการการันตีผลน้ำผ่านชัวร์นะครับใครที่มีปัญหาน้ำเสียนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อ M-TECH มาได้เรามีทีมคอยให้คำปรึกษานะครับสำรวจหน้างานฟรีนะครับออกแบบระบบให้ฟรีด้วยครับอย่าลืมนะครับแก้ไขปัญหาน้ำเสียต้อง M-TECH เท่านั้นครับผม